สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม LINE Rangers ครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะไปจับกบดำนะครับผม ที่ห้องทดลองลับครับ ห้องทดลองลับ ปั๊บ นี่ครับ กบดำจับด้วยแร่สีเขียวนะฮะอ่า หรือว่าคริสตัลระดับกลางนั่นเอง นี่ไง คริสตัลระดับกลางเราก็เยอะซะด้วยนะ เอ็นเลยเก้าเก้าเก้าเลย ขยันฟาร์มครับมันจะเยอะเองนะขยันฟาร์มแล้วก็ย่อยบ่อยๆ เหมากระดานได้เลยนะครับแร่ไม่ลด จัดไปดีวัยรุ่น อ่านี่ไง ไปเรื่อยๆครับจับกบไป จับกบจับกบ อืมไปต่อเนื่องต่อเนื่อง ไปต่อ เหลือสามช่องครับลุย กบเจ็ดมา ไปต่อ ฮั่นแน่ได้กบดำครับ พอยัง เอาดีกว่านะเล่นต่อแร่ไม่ลด <laughs> เอาครับมา ที่เลือกมาเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเราจะเอาผึ้งไปย่อยไงเมื่อกี้เราจับได้ผึ้งมาใช่ไหมผึ้งเจ็ดดาวอะ สายว่องไว นี่ไง เราก็ย่อยผึ้งตรงนี้ได้เลยครับได้สิบเอ็ดแร่ม่วงนะครับ นี่ย่อยไปเลย ที่เราจับมาที่เราเหมากระดานมาเมื่อกี้แหละ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นหกดาวใช่ไหมมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวรอดูกันนะ ไอตัวนี้ที่เราจับได้มาด้วย พวกนี้ก็ย่อยได้นะเราไม่ได้ใช้หรอก ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีทีม พี ร้อยนะ หมุนหมุนตรงนี้แล้วก็ไปทำ พี ร้อยก็ได้ คุ้มอยู่ครับพวกนี้บาวผู้พิทักษ์นะ ย่อยย่อยไปก่อน อืม ไป เดี๋ยวขอเคลียร์ห้องศูนย์ฝึกซ้อมก่อนนะฮะ อ่า เคลียร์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  ลีกระดานเจอกบทุกวันก็ดีนะ กบดำจะเยอะมากเลย ขยันฟาร์มเข้าไว้ครับแร่มันจะเยอะมันเองนะครับ โยนโยนโยนเข้าไปตัวไหนไม่ค่อยได้ใช้ก็โยนโยนลงไปครับ ศูนย์ฝึกซ้อมนี่ก็ดีนะพอเวลามันครบกำหนดอ่ะกำหนดเวลาของเขาอ่ะมันจะดีดพวกแร่ออกมาให้เรานะ หรือก็พวกรูนอัญมณีด้วยอ่า เอาออกมาแล้วก็เอามาย่อยสะสมเก็บไว้ก็ได้นะ อ่าครบแล้วครับ และตอนนี้นะครับผมจะไปทำการตี PVP กันสักหน่อยนะแต่ว่าก่อนไปตีเนี่ย มาดูเกียร์ก่อนดีกว่าล่าสุดผมจัดเกียร์ไปแบบไหนแล้วบ้างนะ นี่ครับอาม่า ใส่อาม่าแบบนี้ไปก่อนนะ โยมิครับ เกียร์เจ็ดดาวดาบคิคุจูมอนจิให้โยมิใส่เลย นี่อ่ะคิคุจูมอนจิให้เยลลี่ใส่ด้วยครับผม ให้เอลซ่าใส่ด้วยเอลซ่าก็ใส่นะดาบคิคุจูมอนจินะ แล้วก็คิงคิงก็ใส่เหมือนกัน หน้าเอนี่ใส่สี่ดาบเลยนะนี่ไงดาบคิคุจูมอนจิ ถึงจะใส่ไม่ตรงสายก็เหอะแต่มันดีนะเออมันโหลดเร็วดีตีแรงดีครับผม เออมีความแม่นยำทักษะโดนแน่นอนเนี่ยนะ นี่ครับต่อไปมาดูหน้า B กันบ้างนะอันนี้ก็สล็อตนะครับสล็อต ดุริยางครับ ประมาณนี้ทีมผมนะ จระเข้อันนี้ก็ใส่ดาบคิคุจูมันจิเหมือนกัน option เลือกเป็นพลังชีวิตนะครับ แล้วก็ บอสซีโอ มานี้ แล้วก็ริมสุดครับ เอาหน้าไม้กลับลงมาเล่นนะ เพิ่มแร่สามร้อย <laughs> ส่วนตัวการบินเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูตัวการบินสักหน่อยนะผมจัดตัวการบินไว้เผื่อได้สอยนะครับ ผมก็จะใส่เป็นเกียร์เจ็ดสามชิ้นแบบนี้เลยครับผม โหดมาก สอยลงทุกตัวตัวการบินผมอะ ลุยลุยต่อนะ เดี๋ยวจะไปตี PVP นะฮะ เข้ามาเลยณตอนนี้นะ อยู่ลีก Master สองนะครับ ห่างกับที่หนึ่ง สามร้อยแต้ม แล้วตอนนี้ผมตี PVP ได้แปดรอบนะครับเอ้ยไม่ใช่แปดรอบสิ สี่รอบสี่รอบมีอยู่แปดคนลุงเออมีอยู่แปดคนลุงตี PVP ได้สี่รอบนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าสี่รอบตรงนี้จะเป็นยังไงนะ ลุย หลังจากที่เปิดเกียร์มานะ ได้เกียร์เจ็ดเยอะแยะเลย เอ้ยทีมนี้เขาเติมเยอะแน่เลยครับมืดแสงแม็กเยอะมาก ข้ามไปก่อนนะ ทีมนี้เป็นไงบ้าง อืมทีมผมค่อนข้างจะแพ้เจสสิก้าแสงนะ แต่อยากลอง ลองเลยไหม แพ้ไม่เป็นไรจะอยากลองกับเจสแสงมากเลย ไม่มีตัวบินนะ ไปลองดูลองดู จะแพ้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่อยากลองลุยครับผม จัดไปวัยรุ่น <laughs> มาแล้วมาแล้ว ลุยลุยลุย สักหน่อยสักหน่อย อ่ามาครับผมมา กดออโต้คูณสองละ อืมมา จัดไปดิวัยรุ่นโอ้ตีทะลุเลยครับทีมผมดันมาแล้วฮะ เออดันมาดันมาดันมาวัยรุ่นดันไปอย่างนั้นแหละ ต้องอย่างนั้นนี่ติดต้นไม้คิงซะด้วยกดอมตะไปก่อน ดันมาเราจะค่อยๆดันกลับมานะครับผม มา มา ชนะชนะครับรอบนี้ชนะ โอเค รอบแรกก็เปิดได้สวยนะครับเปิดได้สวย ท้องฟ้าสดใสครับ แล้วก็นี่ฮะ ไปต่อทีมที่สองเจอคนไทยนะครับเราจะไม่ตีคนไทยขอข้ามนะครับผม ทีมนี้แม็กเยอะมากเติมเยอะมากด้วยเนี่ยโอ้โหมืดแสงแม็กหกตัว ต้องเติมเยอะมากจริงๆนะ ข้ามไปก่อนนะ ทีมนี้เป็นไงบ้างมืดแสงแม็กสามตัวเหรอ สามตัวอย่างนี้ก็บวกเลยแล้วกันนะพอๆกับเราเราก็แม็กสามตัวเหมือนกัน ไม่มีตัวบิน มา ไม่มีตัวบินก็สู้เลยครับ อืม ปั๊บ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  ค่อยๆกดไปนะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยครับผม ออโต้คูณสองละ จับแข่งสักหน่อย ดันไปวัยรุ่นดันไป เออยังไงยังไง เอ็นแล้วครับ แล้วทีทีมนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ ตีนิ่มเลยอ่ะ เออ เวลคนน้อยหรือเปล่าหรือยังไง ไปต่อไปต่อ เจอกบบินครับ อือหือ ลองหน่อยไหม คือตัวการบินของเราเนี่ยมันเป็นธาตุไฟนะ แต่เดี๋ยวผมจะลองเอาธาตุไฟไปสอยดูนะ จะสอย work หรือเปล่า ลองลองอยากลองนะ เออธาตุไฟสอยธาตุน้ำจะเป็นยังไงไปดูกัน ไม่ค่อยกลัวหรอกตัวบินนะกลัวเจ๊แสงเดียว มาดูนะครับ ตัวการบินเราธาตุไฟนะครับจะไปสอยตัวบินน้ำอ่ากบกบน้ำนะกบธาตุน้ำลองดูลองดู ซัดกันเลยซัดกันเลยครับ มาเลยครับผม มาเลยครับผมมาเลยมาเลย อืม บวกเลยครับ สอยไม่ลงครับโอ้โหสอยธาตุน้ำไม่ได้ ธาตุน้ำมันโกงเกินไปฮะ สอยธาตุน้ำไม่ได้ว่ะ โอ้โหงานเข้าแล้วมันต้องใช้ผีจีนหรือไงเนี่ย ผีจีนน่าจะ work กว่านะ เออถ้าใช้ผีจีนน่าจะชนะทางมากกว่า แต่ผมอยากลองไง <laughs> สรุปมะไม่ work เอาธาตุไฟมาใส่ธาตุน้ำไม่ work ครับผม ไม่ work ไม่ work แต่พื้นดินเราชนะอยู่นะ ไปลุยกันต่อฮะ อืมทีมนี้เป็นไงบ้าง หนึ่ง แม็กหนึ่งสองสามสี่โอ้โหทีมนี้น่าจะเติมเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เติมเยอะเติมเยอะข้ามไปก่อน ทีมไหนเติมเยอะข้ามไป หนึ่งสองสามสี่นี่ก็เติมเยอะอีกแล้วเนี่ยเวลน้อยต่อยหนักนะฮะ เวลน้อยต่อยหนัก เติมเยอะมากเลยนะเนี่ย โอ้โห ท้าทายเลยไหมลองไหม ลองลองลอง ท้าทายดีวัยรุ่น ไม่มีตัวบินนะ มา สายเติมสายเติม วี เอส สายฟรีครับผมมา เวลน้อยต่อยหนักเดี๋ยวนี้เวลน้อยเทพๆเยอะเลยนะ เติมมันกระจุยกระจายเลยนะ อ่า ลุยกันลุยกันครับ อืมมือต้องไวนิดนึงนะผม ยังไงยังไง พายุพัดกลับไปสิ ไปยืนหน้าป้อมวัยรุ่นไปยืนหน้าป้อมอย่างนั้นแหละ เอ็น อ๋อฐานเขายังไม่ค่อยแน่นนะเขายังอัปเดตอัปอัปเดตฐานมาไม่เยอะนะผม ขึ้นมาแล้วท้องฟ้าสดใสครับ นี่ไง เล่นสี่รอบชนะสี่รอบเลยนะครับผม ดูดูแต่ละทีมกันเลยดีกว่า โอ้โห เกียร์สุดยอดมาก โอ้โห <laughs> เกียร์เขาดีอยู่นะ เกียร์ดีเกียร์ดี ทีมที่สองครับเวลน้อยต่อยหนัก เออเห็นไหมเห็นไหม เวลน้อยต่อยหนักเดี๋ยวนี้โหดนะเนี่ย เกียร์เจ็ดเยอะเลย ทีมถัดไปครับที่เราชนะมาเป็นไงบ้าง เอาเรื่องนะทีมนี้เกียร์แบบโอ้โห เกียร์ดีนะ ยอดเลยครับ และทีมสุดท้ายเป็นไงเวลน้อยตอนหนัก เวลน้อยต่อยหนักทีมสุดท้ายครับ สุดยอดเกียร์เจ็ดหมดเลยนะ โอ้โห ไม่มีชิ้นไหนเลยนะที่เป็นหกดาวมีแต่เจ็ดดาวหมดเลยครับผม ของจริงของจริงเวลน้อยต่อยหนักต้องแบบนี้ เติมเติมเยอะน่าดูนะแต่ละทีม เรามาแบบแนวสายฟรีนะ ต้องขยันและอดทนเข้าไว้ฮะ เมื่อกี้ไปจับกบมาใช่ไหมเดี๋ยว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 พาไปดูกบกันหน่อยด้วย นี่ไงกบกบของผมนะครับที่ไปปั่นมาเมื่อต้นคลิปนะ มาดูกันมาดูกันว่าตอนนี้มีกี่ตัวนะครับกบดำห้าสิบสามตัว ปัจจุบันห้าสิบสามตัวนะครับ โอ้ห้าสิบสามตัวแล้วถ้าเกิดว่า stage event จบลงนะครับมันก็จะได้เป็นห้าสิบสี่ตัวลำดับถัดไป เยอะอยู่เกินครึ่งร้อยแล้วเกินครึ่งร้อยแล้วถือว่าแจ๋วอยู่นะ แน่นอนอยู่ โอ้เอามาใส่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะถึกดี ใช้แร่น้อยดีแต่จะโหลดนานนิดนึงนะเพราะว่าอาม่าผมยังไม่แม็กนะแต่ก็พอเล่นได้อยู่ครับ เจ็ดวิกว่านะ อืม เจ็ดจุดเจ็ด วิประมาณนะ พอได้พอได้พอเล่นได้อยู่ อืม ประมาณนี้ฮะ ทีมพี่โหดมาก ดูดูเกียร์ทีมผมแบบแบบองค์รวมไหม อ่าอ๋อดูดูเกียร์แบบองค์รวมนะครับ นี่ ดูแบบองค์รวมกันนะ มานี่มานี่อ่าดูเรียงดูเรียง มีกี่ชิ้นไม่รู้นะเกียร์เจ็ดตอนนี้ ดาบคิคุจุมนจิ ได้มาห้าอันใส่หมดเลยใส่หมดทั้งห้าอันแหละ ประมาณนี้ครับทีมนะทีมล่าสุด พอได้อยู่พอได้อยู่ น่าจะจบมาสองได้แล้วมั้งทีมผมอะ เออเดี๋ยวจะประคองไว้นะครับไม่ให้มันหล่นมาสอง สู้เขาสู้เขาเราวัยรุ่น เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่ คลิปถัดไปนะขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคน